บทที่ 161 ผู้ติดตาม ได้รับคำสั่งแล้วเสียงของนีน่ากลายเป็นเสียงหุ่นยนต์เต็มตัว และพิธีการขั้นที่สองก็เริ่มต้นขึ้น เวนดี้เอื้อมมือออกไปคว้าตัวเธออย่างอ่อนแรง แต่กลับถูกสนามพลังที่มองไม่เห็นผลักออกไป แขนกลของนีน่าเปลี่ยนรูปร่างและจัดระเบียบใหม่ กลายเป็นใบมีดสั่นสะเทือนความถี่สูง แทงเข้าที่หน้าอกของเวนดี้โดยตรง ในจังหวะสำคัญเงาดำว่าผ่านมารอนจึงใช้เกราะที่เหลืออยู่ในร่างเสวียนหมิงสกัดกั้นการโจมตี สสารสีดำปะทะเข้ากับแขนกลประกายไฟพุ่งกระจาย นีน่า รอนคำรามตื่นสิ ดวงตาที่เป็นเครื่องจักรของนีน่ากระพริบอยู่สองสามครั้ง และดวงตาของมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นในชั่วครู่ รอนอ ไปให้พ้น เขาอยู่ในหัวของฉัน ก่อนที่เธอจะพูดจบแสงสีแดงก็เข้ามาครอบงำเบ้าตาของเธออีกครั้ง และพลังของมีดสั่นสะเทือนก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ชุดรัดรูปของซวนหมิงส่งเสียงดังแตกภายใต้ภาระอันหนักอึ้ง และไหล่ซ้ายของรอนก็ถูกเจาะ เขาครางและกดมือขวาลงบนหน้าผากของนีน่าอย่างแรง คราบสีดำกระจายไปตามแขนของเขาปกคลุมชิ้นส่วนกลไกของเธอไว้ชั่วคราว หวัง รอนตะโกนตัดเส้นประสาทของเธอ หวังลุกขึ้นยืนมือประสานกันอย่างรวดเร็วลำแสงสีส้มพุ่งเข้าที่ต้นคอของนีน่าทำให้เธอร่วงหล่นลงมาราวกับหุ่นเชิด รอนคว้าตัวเธอไว้ได้และสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ที่ขมับของเธอกำลังมีควันออกมา เรดสเกลกำลังควบคุมเธอจากระยะไกล หวังตรวจสอบเครื่องรับที่หมดไฟ เราต้อง ทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นทั่วคามาทัช เสียงของสเตรชดังก้องไปทั่วห้องลับผ่านสัญญาณเวทมนต์ ทุกคนอพยพทันที ตรวจพบสัญญาณระเบิดพันธุกรรมเหนือเมือง ลอน่ายืนอยู่บนหลังคาของอาคารที่สูงที่สุดในนิวยอร์ก ลมแรงพัดเสื้อผ้าของเธอจนฉีกขาด ยานแม่ขนาดเล็กสามลำลอยอยู่เหนือเมืองในลักษณะรูปสามเหลี่ยม โดยมีลูกบอลแสงสีเขียวที่กำลังขยายตัวรวมตัวกันอยู่ตรงกลาง ในที่สุดคุณก็มาถึงที่นี่แล้วลอน่าเสียงที่ได้รับการประมวลผลด้วยอิเล็กทรอนิกส์ดังมาจากด้านหลัง เธอหันไปเห็นชายคนหนึ่งสวมหน้ากากโลหะยืนอยู่บนขอบหลังคา เขาดูสงบนิ่งและเยือกเย็นถือ controller เรืองแสงไว้ในมือขวา เรดสเกลนิ้วของลอน่าสั่นเล็กน้อยพยายามระดมพลังสนามแม่เหล็กแต่ความเจ็บปวดรุนแรงกลับมาอีกครั้ง และเธอต้องหยุด อย่ามายุ่งเรดสเกลเคาะหน้ากากตัวเองของเล่นใหม่ชิ้นนี้สามารถขัดขวางความสามารถของมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดได้ รวมถึงกุญแจชีวภาพอันน่ารักของคุณด้วย เขาเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแสงจันทร์ส่องลงบนคอที่เปิดออกของเขา ผิวหนังตรงนั้นกลายเป็นกึ่งกลไก มีเส้นสีแดงแผ่ขยายออกไปเหมือนแผงวงจร ชอบลุคใหม่ของฉันไหม ต้องขอบคุณเทคโนโลยีร่างกายเสวียนหมิงของรอนที่ทำให้ฉันสามารถสลับไปมาระหว่าง host ต่างๆได้เขาทำความเคารพอย่างเกินจริงแน่นอนว่าร่างนี้เดิมทีเป็นของผู้ติดตามที่ภักดีที่สุดคนหนึ่งของคุณ ลอน่าตาหดลงอย่างกระทันหัน คาย ฉลาด เรดสเกลหัวเราะเจ้าโง่ที่คอยตามนายตลอดเลยตอนที่ฉันบุกเข้าไปในใจเขาเขาก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัยนายอยู่เลย ความโกรธทำให้ลอน่าลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ เธอยกมือขึ้นอย่างกระทันหันและโครงเหล็กของอาคารทั้งหลังก็เริ่มสั่น หัวกะโหลกแดงเพียงแค่กดปุ่มควบคุมเบาๆแล้วลูกบอลแสงสีเขียวก็แยกออกเป็นลำแสงหลายร้อยดวง ชี้ไปยังส่วนต่างๆของเมืองทันที หลี่เจ้า รังสีแต่ละอันล็อกเป้าหมายไปที่มนุษย์กลายพันธุ์ ถ้าฉันกดอีกครั้ง กะโหลกแดงพูดอย่างร่าเริง จะมีศพอีกหลายร้อยศพถูกทิ้งไว้ที่นิวยอร์ก อยากลองไหม มือของลอน่าแข็งอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นประตูมิติสีทองก็เปิดออกข้างๆเธอและสเตรชกับรอนก็รีบวิ่งออกไป อาการของรอนแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด เหลือเพียงเศษเสี้ยวของชุด bodysuit เสวียนหมิงที่ติดอยู่กับร่างกาย และผิวหนังที่โผล่ออกมาก็ถูกปกคลุมด้วยรอยแดงเกือบหมด บทที่ 162 ยีนบอม อากองกำลังเสริมมาถึงแล้วเรดสเกลเอียงศีรษะ พอดีเลยข้าต้องการแกนกายเสวียนหมิงเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องขั้นสุดท้าย ทันใดนั้นเขาก็พุ่งเข้าหารอนด้วยความเร็วที่มิใช่มนุษย์ โล่เวทมนต์ของสเตรชมาช้าไปหนึ่งก้าว และนิ้วกลของเรดสเกลก็แทงทะลุหน้าอกของรอนไปแล้ว ไม่นะ ลอน่าพุ่งไปข้างหน้าแต่ถูกคลื่นกระแทกจากแรงระเบิดพัดหายไป เธอกระแทกเข้ากับราวกั้นและเห็นรอนคุกเข่าอยู่บนพื้น โดยมีเรดสเกลถือแกนสีดำที่เต้นเป็นจังหวะอยู่ในมือ เยี่ยมเลยเรดสเกลกดแกนกลางเข้าไปในอกของเขา และร่างกายของเขาก็เริ่มกลายพันธุ์ทันที เหล่าหุ่นยนต์ผสานร่างเข้ากับเนื้อและเลือดด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ เอาละมาเริ่มปาร์ตี้กันเลย เขายก controller ขึ้นลูกบอลแสงสีเขียวก็ขยายตัวออกอย่างกระทันหัน สเตรชสร้างระบบป้องกันที่ซับซ้อนที่สุดอย่างรวดเร็ว แต่ทุกคนใน 257 รู้ว่ามันยังไม่เพียงพอ ขณะที่เรดสเกลกำลังจะกดปุ่มก็มีร่างผอมๆหนึ่งวิ่งออกมาจาก portal และโจมตีเขาอย่างแรง นีน่า ลอน่าอุทาน ดวงตาจักรกลของหญิงสาวสั่นไหวอย่างรุนแรง จิตสำนึกของมนุษย์ของเธอขัดแย้งกับคำสั่งของโปรแกรม ลอน่า เดี๋ยวนี้ เธอกอดแขนของเรดสเกลไว้แน่นหน้ากากของเขา จุดอ่อนอยู่ที่หน้ากาก เรดสเกลคำรามและพยายามสะบัดเธอออกไป แต่นีน่าใช้แรงเฮือกสุดท้ายสอดนิ้วกลเข้าไปในช่องว่างของหน้ากาก ทันใดนั้นอุปกรณ์ล็อก BDFF ของหน้ากากก็คลายออก ลอน่าไม่ลังเลเธอหยิบเหล็กเส้นที่หักจากพื้นขึ้นมาแล้วขว้างมันสุดแรง เหล็กเส้นพุ่งทะลุอากาศกระแทกหน้ากากของเรดสเกลอย่างแม่นยำ ใบหน้าของไคถูกเปิดเผยออกมา แต่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น อีกครึ่งหนึ่งกลายเป็นหุ่นยนต์ ดวงตาสีแดงดวงเดียวของมันหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง คุณทำลายทุกอย่าง เสียงของเรดสเกลไม่ได้รับการประมวลผลอีกต่อไปกลายเป็นเสียงแหบและบิดเบี้ยวพิธีสารเลเวียธันควรจะอนุญาตให้มนุษย์วิวัฒนาการได้ นั่นไม่ใช่วิวัฒนาการลอน่าพยายามลุกขึ้นยืนนั่นแหละคือการสังหาร เธอจดจ่อความตั้งใจทั้งหมดของเธอ กุญแจชีวภาพเดือดพล่านอยู่ในเส้นเลือด ท่ามกลางความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอรู้สึกถึงพลังของพ่อที่ปลุกเร้าอยู่ภายในตัวเธอ ตัวถังโลหะของยานแม่ทั้งสามบิดเบี้ยวและผิดรูปในเวลาเดียวกัน และลูกบอลแสงสีเขียวก็เริ่มสั่นไหวอย่างไม่มั่นคง เรดสเกลรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงหันหลังกลับเพื่อหลบหนีโซ่เวทมนต์ของสเตรชพันรอบเท้าของเขาไว้ทันเวลา รอนจึงใช้พลังสุดท้ายพุ่งเข้าใส่และยึดแกนกลางร่างของเสวียนหมิงกลับคืนมา มันจบแล้วลอน่ายกมือขึ้นเศษโลหะทั้งหมดร่วงลงใส่เรดสเกลแต่ในวินาทีสุดท้ายเธอเปลี่ยนวิธีเศษโลหะเหล่านั้นแทงทะลุเพียงแขนขาของเขาเท่านั้น เรดสเกลดิ้นรนอยู่บนพื้นชิ้นส่วนเครื่องจักรเริ่ม overload และควันขึ้น คุณคิดว่านี่คือจุดจบแล้วหรือ เขายิ้มกว้างระเบิดยีนถูกเปิดใช้งานแล้วคุณหยุดมันไม่ได้หรอก เสียงปืนดังขึ้น จู่ๆรอยแผลสีเลือดก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเรดสเกลทุกคนหันไปมองและเห็นเวนดี้ยืนอยู่ที่ทางเข้าดาดฟ้า ถือปืนควันไฟไว้ดวงตาของเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่สีหน้าของเธอกลับเย็นชาอย่างน่าสะพรึงกลัวนั่นไม่ใช่ระเบิดยีน เธอก้าวไปข้างหน้าแล้วเตะ controller ออกจากมือของเรดสเกลมันเป็นแค่เครื่องรบกวนสัญญาณอาวุธที่แท้จริงอยู่ในความคิดของเขามาตลอด ดวงตาจักรกลของเรดสเกลกระพริบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนดับวูบไป ร่างของเขากลายเป็นถ่านอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดก็กลายเป็นกองขี้เถ้า จู่ๆนีน่าก็กรีดร้องออกมาแขนกลของเธอชี้ขึ้นฟ้าอย่างควบคุมไม่ได้ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองและเห็นลูกบอลแสงสีเขียวหดตัวลง มีเส้น DNA ขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากใจกลาง ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งนิวยอร์ก บทที่ 163 เครื่องฉายโฮโลแกรม มันไม่ใช่ระเบิด สเตรชหน้าซีดเผือดมันคือรายการออกอากาศเขาส่งลำดับพันธุกรรมของมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดไปที่ไหนสักแห่ง บนขอบฟ้าไกลโพ้นแสงอาทิตย์แรกแย้มส่องทะลุเมฆแต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความอบอุ่น เพราะทุกคนเข้าใจว่ามีบางสิ่งบางแห่งกำลังรับข้อมูลนี้อยู่ และเกมเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น การฉายภาพ DNA ยังคงดำเนินต่อไปทั่วนิวยอร์กเป็นเวลา 13 นาทีเต็ม เมื่อแสงสีเขียวจางลงเขาของลอนาก็อ่อนแรงลงในที่สุด เธอคุกเข่าลงข้างหนึ่งและใช้นิ้วกดลงไปลึกๆบนพื้นคอนกรีตบนหลังคาโดยไม่รู้ว่าเล็บของเธอหักและมีเลือดออก เราติดตามตำแหน่งของเครื่องรับได้ไหม สเตรชถามหวังว่าใครเป็นคนควบคุมเข็มทิศวิเศษ หวังส่ายหัวอักษรรูนบนเข็มทิศยังคงจัดเรียงใหม่อยู่เรื่อยๆแต่ก็ยังไม่สามารถจับสัญญาณได้ สัญญาณกระจายไปยังโหนดต่างๆกว่า 700 แห่งทั่วโลกราวกับเมล็ดแดนดิไลออนเดี๋ยวก่อนนิ้วของเขาหยุดนิ่งอยู่บนอักษรรูนที่กระพริบ แพ็กเกจข้อมูลเหล่านี้ล้วนมีเครื่องหมายเดียวกัน รอนลากร่างที่บาดเจ็บของเขาเข้ามาใกล้ และแกนกลางของร่างกายเสวียนหมิงก็เต้นเบาๆในอกของเขา มันเป็นโลโก้ของ Trask Industries หรือเปล่า ไม่หรอกสเตรชหรี่ตาลงมันเป็นอะไรที่เก่ากว่านั้นมาก ลอนาฝืนตัวเองยืนขึ้นแล้วเดินไปหาพวกเขา เมื่อเธอเห็นสัญลักษณ์นั้นอย่างชัดเจน นัยน์ตาของเธอก็หดเล็กลงทันทีมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมีใบโคลเวอร์สามแฉกฝังอยู่ เหมือนกับสัญลักษณ์ที่เธอเคยเห็นในห้องทำงานของพ่อสมัยเด็กๆเป๊ะเลย ชมรมไฟนรกเสียงของเธอแหบพร่าพ่อของเธอเคยเป็นบิชอปขาว ทันใดนั้นก็มีเสียงเบรกดังเอี๊ยดจากถนนด้านล่างหลังคา รถหุ้มเกราะสีดำ5คันประตูรถมีโลโก้รูปสามเหลี่ยมสามแฉกเหมือนกัน กระจายตัวออกไปรอบอาคาร ดูเหมือนจะมีคนอยากคุยด้วยรอนยืนอยู่หน้าลอน่าแม้ว่าชุดบอดี้สูทเสวียนหมิงของเขาจะขาดวิ่นก็ตาม หลังคาของยานเกราะเปิดออกฉายภาพโฮโลแกรมขึ้นชายคนหนึ่งในชุดสีขาวปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศ ผมสีเงินหวีอย่างประณีตและเครื่องวิเคราะห์ข้อมูลแบบชิปเดี่ยวอยู่ในดวงตาข้างซ้าย ลอนาเดนชายคนนั้นโค้งคำนับเล็กน้อย ฉันชื่อชอนแคสซิดี้ราชาดำคนปัจจุบันของชมรมเฮลไฟตู้เซฟที่พ่อเธอทิ้งไว้เพิ่งถูกเปิดออก ภายในรถหุ้มเกราะกว้างขวางกว่าที่เห็นมาก ลอนาถูกพาเข้าไปในห้องโดยสารหลักเพียงลำพัง ขณะที่คนอื่นๆถูกพาเข้าไปในรถที่ตามมาอย่างสุภาพ ผนังห้องโดยสารถูกปกคลุมด้วยโลหะที่มีชีวิตซึ่งสั่นไหวเล็กน้อยตามมลหายใจของเธอ ราวกับเนื้อเยื่อที่มีชีวิตบางชนิด ขอดอกไม้ ชอนถอดแว่นตาโมโนเคิลออกแล้วเช็ดอย่างช้าๆด้วยผ้าเช็ดหน้าไหมซึ่งเป็นสิ่งของที่พ่อของคุณฝากไว้กับสโมสรในปี 1987 โดยไกปืนจะถูกตั้งค่าให้ทำงานเมื่อแผนที่พันธุกรรมของมนุษย์กลายพันธุ์มากกว่า 50% ในโลกถูกบุคคลที่ 3 คว้าไป ขีด จู่ๆเขาก็หัวเราะคิกคักและเราคิดเสมอว่านี่เป็นเพียงการแสดงออกถึงความหวาดระแวงของชายชราเท่านั้น วัตถุอะไรนะ ลอน่าเกร็งกล้ามเนื้อหลังภายในรถม้าตอบสนองต่อความตึงเครียดของเธอทันที ด้วยชิ้นส่วนเงินจำนวนมากที่ยื่นออกมาขนาดเท่าเข็มปักปรากฏขึ้น พิกัดและนี่ชอนหยิบกล่องคริสตัลออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูทของเขา มีหยดของเหลวสีแดงเข้มลอยอยู่ในนั้น เมื่อดวงตาของลูน่าสบตากับมันหยดเลือดก็เปลี่ยนเป็นประกายโลหะทันทีและพุ่งเข้าไปในกล่องคริสตัลอย่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล่นเข้ามาที่ขมับของเธออย่างกระทันหัน ราวกับเหล็กเผาไฟกำลังกดทับเปลือกสมองของเธอโดยตรง ส่วนที่ยื่นออกมาสีเงินบนผนังด้านในของรถม้าทั้งหมดหันไปทางหยดเลือด ก่อตัวเป็นสนามพลังกดทับ บทที่ 164 สัญลักษณ์ที่คล้ายกัน ปฏิกิริยาที่น่าสนใจชอนครุ่นคิดมองไปที่รูปแบบ DNA บนแขนของลอน่าที่สว่างขึ้นพร้อมกัน ดูเหมือนว่ากุญแจจะถูกเก็บไว้เป็นสองส่วน พ่อของคุณใส่กุญแจไว้ในเลือดของคุณ และกุญแจก็ถูกซ่อนไว้ในคลับ รถหุ้มเกราะเบรกกระทันหันชอนขมวดคิ้วแล้วถามเครื่องสื่อสารว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ่าบาทพวกเราถูกสกัดกั้นแล้ว เสียงคนขับเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ นั่น หน่วยข่าวกรองพิเศษของกองทัพ คลื่นกระแทกจากการระเบิดทำให้รถทั้งคันพลิกคว่ำ ลอน่ามองอย่างมึนงงขณะที่ของเหลวสีเงินไหลซึมออกมาจากภายในรถ ก่อตัวเป็นฟิล์มป้องกันรอบตัวเธอและชอนอย่างรวดเร็ว ผ่านกระจกกันกระสุนที่ค่อยๆแตกร้าวเธอเห็นทหาร6นายในชุดเครื่องแบบยุทธวิธีสีดำลอยอยู่กลางอากาศ พวกเขามีปีกจักรกลที่ด้านหลังคล้ายกับของนีน่า แต่แข็งแกร่งกว่าและมีตัวเอสสีแดงเลือดประทับอยู่ที่หน้าอก หุ่นยนต์เฝ้ายามรุ่นใหม่หน้ากากอันสง่างามของชอนในที่สุดก็แอตกออก พวกเขาทำได้อย่างไร ก่อนที่เขาจะพูดจบดวงตาของทหารยามผู้เป็นผู้นำก็แดงก่ำ ลำแสงสแกนทะลุผ่านรถม้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มทันทีที่มันล็อกเป้าไปที่ลอน่า ตรวจพบผู้ให้บริการแมกเนโตโปรโตคอล เสียงเครื่องจักรประกาศอย่างเย็นชา ขณะดำเนินการตามคำสั่งการกู้คืนที่มีลำดับความสำคัญสูงสุด จู่ๆนีน่าก็ตื่นขึ้นมาในรถที่สั่นสะเทือน ดวงตาจักรกลของเธอเปลี่ยนไปเป็นโหมดวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์อย่างควบคุมไม่ได้ และภาพที่เห็นก็เต็มไปด้วยสัญญาณเตือนสีแดงที่เต้นเป็นจังหวะ พวกเซนติเนลกำลังโจมตีลอน่า เธอคว้าแขนรอนที่อยู่ข้างๆนิ้วโลหะของเธอแทบจะจิกเข้าไปในเนื้อของเขา เราต้อง หันหลังกลับ ก่อนที่รอนจะทันได้ตอบรถหุ้มเกราะที่พวกเขานั่งอยู่ก็ถูกยิงจากด้านข้าง เวนดี้พุ่งชนเข้ากับเบาะฝั่งตรงข้าม ปืนในมือของเธอลั่นทะลุหลังคารถ สเตรชวาดวงกลมป้องกันอย่างรวดเร็ว แต่รูนเวทมนต์บิดตัวและสลายไปทันทีเมื่อสัมผัสกับตัวรถ บ้าเอ้ยรถพวกนี้มันทำจากโลหะต่อต้านเวทมนต์นี่ สเตรชพยายามเรียกเสื้อคลุมลอยตัวออกมา แต่กลับพบว่ามันไม่ได้ผล หลังคาถูกฉีกออกอย่างรุนแรงหุ่นยนต์ยามสูง2 เมตรมองลงมาที่พวกเขา เกราะใบหน้าเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าของทอราชหรือพูดให้ชัดเจนกว่านั้นก็คือใบหน้ามนุษย์ที่จำลองด้วยโลหะเหลว โบนัสที่ไม่คาดคิดเสียงของทอราชดังออกมาจากเซนติเนล ต้นแบบร่างเสวียนหมิงและจอมเวทสูงสุดคือส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับคลังตัวอย่างของฉัน แขนกลของนีน่าเปิดใช้งานเองอย่างกระทันหัน และมีดสั่นสะเทือนความถี่สูงก็พุ่งตรงไปที่คอของป้อมปราการ แต่ใบมีดกลับแข็งตัวห่างจากเป้าหมายไป10 เซนติเมตรมีด้ายสีดำบางชนิดพุ่งออกมาจากฝ่ามือของป้อมปราการ พันเกี่ยวอยู่กับชิ้นส่วนกลไกของเธอ คุณคิดว่าเรดสเกลเป็นคนเดียวที่แอบซ่อนอาวุธงั้นเหรอ ทอราชเยาะเย้ยร่างกายไซเบอร์เนติกทั้งหมดถูกฝังโปรโตคอลควบคุมของฉันไว้ ทันใดนั้นรอนก็กดแกนกลางของร่างเสวียนหมิงลองบนอก สสารสีดำพุ่งทะลักออกมาราวกับกระแสน้ำ ปกคลุมร่างของเขาไปทั่วทั้งร่าง ก่อตัวเป็นเกราะต่อสู้ที่น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม หนามโลหะคล้ายหางแมงป่องจำนวน 6 อันยื่นออกมาจากด้านหลังของเกราะ โดย 2 อันเจาะทะลุเซ็นเซอร์ภาพของเซนติเนล นีน่าเสียงของเขาดังออกมาจากชุดเกราะ ด้วยความก้องกังวานราวกับโลหะโดยใช้เลือดของเวนดี้ ก่อนที่เวนดี้จะทันได้ตอบสนองนีน่าก็ได้คว้าข้อมือที่ได้รับบาดเจ็บของเธอไว้แล้ว ซึ่งเพิ่งเกิดรอยขีดข่วนจากการคายประจุโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อครู่นี้ นิ้วที่เปื้อนเลือดวาดสัญลักษณ์ในอากาศคล้ายกับเครื่องหมายของแมกนีโต และด้ายสีดำก็หดตัวทันทีราวกับถูกฟ้าผ่า สเตรชคว้าโอกาสนี้ไว้และคราวนี้เขาไม่ได้วาดวงกลมเวทมนต์แต่เป็นท่าทางขับไล่แบบโบราณ รูนที่คามาทัชใช้ปิดผนึกปีศาจปรากฏขึ้นในอากาศทำให้ผู้พิทักษ์ถูกกักขังไว้ชั่วคราว บทที่ 165 แบบจำลองชีววิศวกรรม ไป รอนกระแทกประตูรถเปิดออกตะขอเกี่ยวสีดำยื่นออกมาจากชุดเกราะเซวียนหมิง พาทุกคนขึ้นบันไดหนีไฟของอาคารใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว พวกเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาพร้อมกับหายใจหอบ และฉากเบื้องหน้าทำให้ทุกคนเลือดแข็งไปหมด หุ่นยนต์เฝ้ายาม6ตัวกำลังโจมตีทรงกลมสีเงินซึ่งเป็นโล่ป้องกันที่สร้างขึ้นจากซากรถหุ้มเกราะที่ลูน่าอยู่ ไกลออกไปมีเฮลิคอปเตอร์โจมตี3ลำกำลังเข้ามาใกล้ โดยมีทหารไร้สีหน้ายืนอยู่ที่ประตูห้องโดยสาร โดยถือกล่องสีดำที่คล้ายกับกล่องที่อาวุธของทอราชใช้ นั่นคือที่เก็บยีนดวงตาจักรกลของนีน่าปรับโฟกัสอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เก็บตัวอย่างเซลล์กลายพันธุ์13 ตัวอย่างที่กระจัดกระจายระหว่างการต่อสู้ ทันใดนั้นสเตรชก็กดขมับของเขา หวังบอกฉันผ่านทางลิงก์ทางจิตว่าสักคำทำนายในคามาทัชแสดงให้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเหล่าเซนติเนลเป็นแค่เหยื่อล่อ ราวกับจะยืนยันคำพูดของเขาท้องฟ้าทางตะวันออกของเมืองก็มืดลงอย่างกระทันหัน ร่างจักรกลรูปร่างคล้ายค้างคาวนับไม่ถ้วนร่วงหล่นลงมาราวกับเมฆดำ ปีกของพวกมันกว้างไม่เกิน1 เมตร แต่จำนวนของพวกมันก็มากพอที่จะบดบังแสงอาทิตย์ได้ ผู้พิทักษ์ระดับนาโนเกราะของรอนส่งสัญญาณเตือนซึ่งแต่ละตัวสามารถพกพาอาวุธพันธุกรรมได้ เวนดี้ยกปืนขึ้นอย่างกระทันหันแต่แทนที่จะเล็งไปที่ท้องฟ้าเธอกลับชี้ไปที่บันได พวกเราถูกล้อมรอบไปแล้ว มนุษย์สามตนสวมเสื้อคลุมสีขาวเดินขึ้นไปยังดาดฟ้าอย่างช้าๆพวกมันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่บางครั้งก็มีประกายโลหะวาววับอยู่ใต้ผิวหนัง และดวงตาของพวกมันก็เป็นสีฟ้าดาต้าบลูล้วนๆ แบบจำลองชีววิศวกรรมเสียงของนีน่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาสามารถแปลงร่างมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถูกจับได้ทันที วิศวกรชีวะชั้นนำเปิดปากแต่เป็นเสียงของทรัสที่ออกมา มอบกุญแจของแมกเนโตให้กับฉันแล้วฉันจะทำให้เธอเป็นอดัมและอีฟของโลกใหม่ได้ รอนยืนอยู่ตรงหน้าทุกคนชุดเกราะเสวียนหมิงของเขาขยายร่างเป็นชุดป้องกัน แต่ทุกคนเห็นรอยแตกที่ไม่มั่นคงเริ่มปรากฏบนพื้นผิวของชุด พลังแกนกลางกำลังจะหมดลง ทันใดนั้นเหล่านาโนเซนติเนลบนท้องฟ้าก็เปลี่ยนเส้นทางบินอย่างกระทันหัน ราวกับถูกควบคุมโดยมือที่มองไม่เห็น พวกมันแยกย้ายกันไปด้านข้างเพื่อเปิดทางให้เดินทาง แสงสีเขียวแยกเมฆออกจากกัน นั่นไม่ใช่ความสามารถของลอนาและไม่ใช่อาวุธทางเทคโนโลยีที่เป็นที่รู้จัก แสงนี้เปล่งประกายด้วยชีวิตและไม่ว่ามันจะผ่านไปทางไหนเหล่านาโนเซนติเนลก็จะสลายตัวกลายเป็นผงโลหะและล่องลอยไป เป็นครั้งแรกที่เหล่าวิศวกรชีวะแสดงความตื่นตระหนก ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายวาบอย่างบ้าคลั่ง พูดซ้ำๆกันหลายครั้ง ตรวจพบรหัสต้นฉบับ ตรวจพบรหัสต้นฉบับ ร่างสูงใหญ่ค่อยๆโผล่ออกมาจากแสงสีเขียวเขาสวมเสื้อคลุมสีเขียวเข้มผมสีเงินขาวยาวรวบเป็นหางม้าและในมือถือคทาประดับทับทิม เมื่อเธอเห็นใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจนลมหายใจของลูน่าก็หยุดลง นั่นคือแมกนีโตซึ่งดูอ่อนกว่าวัยอย่างน้อย 30 ปี ชายผู้อยู่ในแสงไฟสีเขียวค่อยๆร่อนลงบนขอบหลังคาเมื่อคทาของเขาแตะพื้นเบาๆเหล่าวิศวกรชีวะทุกคนก็คุกเข่าลงพร้อมกัน 257 ผิวหนังของพวกมันเริ่มลอกออกเผยให้เห็นโครงสร้างเครื่องจักรที่ซับซ้อนน่าสะพรึงกลัวข้างใต้ เครื่องจักรไบโอนิกเหล่านี้กำลังสลายตัวจากภายใน พ่อเหรอ เสียงของลอน่าติดขัดอยู่ในลำคอ ใบหน้าของชายคนนี้เหมือนกับรูปถ่ายของแมกนีโตตอนหนุ่มจริงๆแต่ดวงตาคู่นั้น ขอบตาของเขากลับเป็นสีเขียวทองผิดธรรมชาติ ราวกับมีอะไรบางอย่างเป็นปรสิตอยู่หลังม่านตาของเขา ชายคนนั้นไม่ได้ตอบสนองทันทีเขายกมือซ้ายขึ้นกางนิ้วออกและหุบนิ้วเหล่านาโนเซนติเนลที่เหลืออยู่บนท้องฟ้าก็รวมตัวกันเป็นทรงกลมโลหะทันที จากนั้นก็ถูกบีบอัดเป็นลูกบาศก์ขนาดเท่าฝ่ามือ ก่อนจะร่วงหล่นลงบนหลังคาอย่างแรง บทที่ 166 ยีนกลายพันธุ์ คุณเรียกฉันว่าแมกนัสก็ได้ในที่สุดเขาก็พูดออกมาและมีเสียงสะท้อนบางอย่างที่ฟังดูไม่เหมือนมนุษย์อยู่ในน้ำเสียงของเขา แต่นั่นไม่ใช่แมกนีโตที่คุณรู้จัก ประกายเวทมนต์จางๆควบแน่นอย่างเงียบๆที่ปลายนิ้วของสเตรช คุณเป็นโคลนหรือเปล่า หรือเป็น AI จำลอง ใกล้เข้ามาอีก ถอยกลับทันใดนั้นไม้เท้าของแมกนัสก็ชี้ไปที่สเตรช ประกายไฟในมือของพ่อมดก็ดับลงทันที ช่วยด้วยสตีเฟนข้ากำลังสังเกตมิตินี้อยู่ขณะที่แอนเชียนวันกำลังสอนเจ้าอยู่ เวนดี้ยกปืนขึ้นเล็กน้อย ไฟเขียวนั่นอะไร ทำไมยามถึง สมการแห่งชีวิตแมกนัสหันมาหาเธอในตาสีทองของเขาหรี่ลงจนกลายเป็นเส้นแนวตั้ง เรสเกลขโมยมาได้เพียงเศษเสี้ยว และทอราชก็โง่เขลาพอที่จะใช้มันสร้างอาวุธ เขายิ้มอย่างไม่สบายใจขึ้นมาทันที รู้ไหมว่าทำไมยีนกลายพันธุ์ถึงระเบิดไปทั่วโลกอย่างกระทันหัน เกราะของรอนส่งเสียงเตือนว่าเกราะจะพังทลายลงอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ตรงหน้าทุกคน คุณกำลังใช้พวกเราเป็นหนูทดลองหรือ ทันใดนั้นเสียงโลหะฉีกขาดก็ดังออกมาจากซากรถหุ้มเกราะ โล่ป้องกันสีเงินระเบิดและชอนแคสซิดี้คลานออกมาพร้อมเลือดอาบตัว โดยยังคงถือกล่องคริสตัลไว้ในมือแน่น หยดเลือดภายในกำลังหมุนอย่างรุนแรงในขณะนี้ สะท้อนถึงทับทิมบนคทาของแมกนัส นั่นแหละ ชอนหัวเราะจนไอเป็นเลือดสิ่งที่ถูกฝากไว้ในคลับเมื่อก่อนไม่ใช่พิกัด แต่มันคือเหยื่อล่อรู้ไหมว่าต้องมีคนเก็บยีนกลายพันธุ์ ทันใดนั้นแมกนัสก็ปรากฏตัวต่อหน้าชอน รวดเร็วจนเขาทิ้งภาพติดตาเอาไว้ เขายกชายในชุดนั้นขึ้นด้วยมือข้างหนึ่ง และใช้ปลายไม้เท้ากดลงบนหัวใจ คนฉลาดมักจะตายช้ากว่า บอกข้าที ใครในคลับตอนนี้ที่ควบคุมเครื่องขยายพลังจิตที่ราชินีขาวทิ้งไว้ ในระยะไกลมีเสียงระเบิดจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ดวงตาจักรกลของนีน่ามองเห็นสิ่งผิดปกติอย่างกระทันหัน ฝุ่นนาโนเซนติเนลที่สลายตัวกำลังก่อตัวเป็นลวดลายบนพื้น อนุภาคโลหะเล็กๆนับไม่ถ้วนเรียงตัวกันเป็นเกลียวคู่ของ DNA ชี้ไปยังตึกไครสเลอร์ที่อยู่ใจกลางเมือง ถ่วงเวลาไว้ นีน่าตะโกนฝุ่นกำลังทำเครื่องหมายไว้ แมกนัสหันศีรษะอย่างรวดเร็วและแสงสีเขียวจากคทาก็ตัดแขนกลของนีน่าที่ไหล่ แต่ไม่มีประกายไฟหรือสายไฟอยู่ที่ส่วนที่หัก มีเพียงเลือดสีแดงสดที่พุ่งออกมาแทนโลหะได้ผสานเข้ากับเนื้อของเธออย่างสมบูรณ์แบบมานานแล้ว คุณไม่มีวันเรียนรู้ที่จะเงียบได้หรอก แมกนัสถอนหายใจผิวของเขาเริ่มแตกร้าวเผยให้เห็นแสงสีเขียวที่ส่องประกายอยู่ข้างใต้ เขาน่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ได้อย่างสง่างาม ลอน่ารีบวิ่งไปที่กล่องคริสตัลทันที นิ้วของเธอทะลุผ่านสนามพลังและคว้าหยดเลือดไว้ ความเจ็บปวดทำให้ภาพของเธอพร่ามัวไปชั่วขณะ แต่เมื่อเธอเปิดตาอีกครั้งสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่สนามรบบนดาดฟ้า แต่เป็นสิ่งก่อสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ที่มีห้องฟักไข่นับร้อยห้องเรียงกันเป็นวงแหวน และมีร่างมนุษย์คล้ายกับแมกนัสลอยอยู่ในห้องแต่ละห้อง ชาว เธอพึมพำอย่างไม่รู้ตัวไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเผลอพูดชื่อนี้ออกมา ความจริงหยุดนิ่งในชั่วขณะนั้นสีหน้าของแมกนัสแตกร้าวเป็นครั้งแรก ทับทิมบนคทาของเขาก็แตกร้าวทันที แสงสีเขียวพุ่งออกมาจากตัวเขาราวกับหนวดนับไม่ถ้วน ทิ่มแทงลอนา ในที่สุดชุดเกราะของรอนก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่สสารสีดำจะสลายไปเขาใช้พลังที่เหลือทั้งหมดโยนแกนกลางร่างเสวียนหมิงเข้าไปในเส้นทางแห่งแสง ทันทีที่แกนกลางสัมผัสกับแสงสีเขียว โลหะทั่วทั้งนิวยอร์กซิตี้ก็สั่นสะเทือนพร้อมกัน ทุกอย่างตั้งแต่เครื่องยนต์รถยนต์ไปจนถึงโครงสร้างเหล็กของตึกระฟ้าต่างสั่นสะเทือนอย่างเห็นได้ชัด บทที่ 167 ป้ายจราจร ปรากฏว่าเป็นคุณแมกนัสหันไปหารอนแล้วจู่ๆเสียงของเขาก็กลายเป็นพหูพจน์และทับซ้อนกัน เสวียนหมิงไม่ใช่อาวุธแต่มันคือกุญแจ สเตรชคว้าโอกาสอันสั้นนี้และวาดรูนด้วยมือเปล่าซึ่งละเมิดคำสอนของกามาทัชอย่างสิ้นเชิง แม้ไม่มีแสงวิเศษแต่ตัวอากาศเองก็เริ่มบิดเบือนเขาฉีกเยื่อหุ้มชั้นนอกสุดของมิติที่แท้จริงโดยตรง ร่างของแมกนัสสั่นไหวราวกับภาพโฮโลแกรมที่มีสัญญาณไม่ดี เส้นทางแสงสีเขียวพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะรวมเข้าด้วยกัน แต่กลับถูกกั้นไว้ด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น เจ้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังยุ่งอะไรอยู่ เสียงของแมกนัสเริ่มบิดเบี้ยวพวกเขากำลังมา The Observer ได้ทำเครื่องหมายระนาบนี้ไว้ 257 เวนดี้หยิบแขนที่ขาดของนีน่าขึ้นมาแล้วเสียบลวดโลหะที่เปิดออกเข้าไปในบาดแผลที่ข้อมือของเธอ เลือดไหลไปตามสายไฟทันใดนั้นแขนที่ถูกตัดก็ผุดขึ้นมา รัดคอแมกนัสไว้อย่างแน่นหนาน่าสยดสยองมือกอและมีรอยสักแบบเดียวกับของเวนดี้ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าโปรแกรมประตูหลัง เวนดี้เยาะเย้ยเลือดไหลซึมออกมาจากมุมปาก ทันใดนั้นลำแสงสีแดงเลือดก็พุ่งขึ้นมาจากทิศทางของตึกไครสเลอร์ เมฆบนท้องฟ้าถูกย้อมเป็นสีส้มแดงซีดๆและมีเงาขนาดยักษ์ลอยอยู่ในนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่มีรูปร่างแต่เหมือนบาดแผลที่เกิดจากรอยฉีกในอวกาศมากกว่า แมกนัสกรีดร้องออกมาอย่างไร้ความรู้สึก ร่างกายของเขาสลายกลายเป็นสายข้อมูลสีเขียว พุ่งเข้าหาลำแสงเหลือเพียงชอนที่หมดสติและกล่องคริสตัลที่ยังคงหมุนอยู่เท่านั้นที่ยังคงอยู่บนหลังคา นีน่าทรุดลงคุกเข่าลงมือที่เหลือกดลงบนไหล่ที่เลือดไหล เขาจะเปิดใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกนั่น ตู้ฟักไข่พวกนั้น ไม่ลอน่ามองหยดเลือดที่ฝ่ามือของเธอซึมซับ รูม่านตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีเขียวทองเช่นเดียวกับแมกนัส เขากำลังจะหยุดไม่ให้มันออกมา สเตรชมองดูท้องฟ้าที่แดงขึ้นเรื่อยๆและพูดมนต์สะกดโบราณออกมาว่าวิสอนติ เขาเปลี่ยนนิวยอร์กทั้งหมดให้กลายเป็นเหยื่อล่อ รอนพยายามคลานเข้าไปหาแกนกลางร่างของเสวียนหมิง และพบว่ามันกลายเป็นสีเทาเมื่อเขาสัมผัสมันแกนกลางก็กลายเป็นผงเผยให้เห็นรอยดอกโคลเวอร์ขนาดเล็กอยู่ข้างใน ซึ่งเหมือนกับตราสัญลักษณ์ของชมรมไฟนรก BDFF ทุกประการได้ยินเสียงไซเรนดังมาแต่ไกล แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือเสียงของวัตถุขนาดใหญ่บางอย่างถูกับโลหะปนมาด้วย จู่ๆรอยสักของเวนดี้ก็เริ่มเคลื่อนไหว เรียงตัวใหม่บนผิวหนังของเธอเป็นคำเตือน ห้ามมองท้องฟ้า จู่ๆนีน่าก็คว้ามือของลอน่าตาของคุณ ม่านตาของลอนาตอนนี้กลายเป็นสีเขียวทอง เมื่อเธอพูดเสียงของเธอก้องกังวานราวกับเสียงของแมกนัส พ่อทิ้งแผนที่ไว้ในยีนของฉันสมการที่เรดสเกลขโมยไปเซนติเนลที่สร้างโดยทอราชพวกมันก็แค่ ป้ายบอกทาง หยดฝนสีดำหยดแรกตกลงบนหลังคามันไม่ใช่น้ำแต่เป็นของเหลวเหนียวเหนียวอะไรสักอย่างที่มีกลิ่นสนิมคอนกรีตถูกกัดกร่อนทันทีและเต็มไปด้วยรูพรุนตรงจุดที่หยดฝนสัมผัส ฝนกรดเหรอ สเตรชพยายามปกป้องตัวเองด้วยแขนเสื้อที่ขาดของเขา แย่กว่านั้นลอน่าเงยหน้ามองลำแสงสีแดงเลือด มันคือน้ำย่อย ยอดแหลมของตึกไครสเลอร์พังทลายลงอย่างกระทันหัน ร่างที่ไม่อาจบรรยายปรากฏท่ามกลางฝุ่นผง ไม่ใช่อาคาร หากแต่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่กำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงจากมิติที่สูงกว่า พื้นผิวของมันเปลี่ยนแปลงรูปทรงเรขาคณิตอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็คล้ายผลึกที่มีหลายเหลี่ยม บางครั้งก็คล้ายอวัยวะภายในของสิ่งมีชีวิต ชอนตื่นขึ้นมาในตอนนั้นหลังจากเห็นปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า เขาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งทันที เอริกแกบ้าไปแล้ว แกทำให้สโมสรกลายเป็นจุดยึดเหนี่ยวจริงๆ บทที่ 168 ข้อตกลงขั้นสุดท้าย จู่ๆรอยสักของเวนดี้ก็ผุดขึ้นมาพันรอบคอราวกับสิ่งมีชีวิตเธอพยายามมองแขนตัวเองเส้นต่างๆกำลังนับถอยหลัง พวกเขากำลังมาลอน่ากระซิบผมของเธอปลิวไสวอย่างไร้แรงปลายผมเริ่มมีประกายแวววาวคล้ายโลหะ เกมจบลงแล้ว ขณะที่เธอพูดโลหะทั้งเมืองก็พุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศ ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงเสาไฟถนนจากเหล็กเส้นไปจนถึงเหรียญล้วนพุ่งตรงไปยังตึกไครสเลอร์พวกมันหลอมละลายและประกอบขึ้นใหม่ในอากาศ ก่อตัวเป็นพายุโลหะล้อมรอบเสาแสงสีแดงเลือด เมื่อถึงใจกลางพายุโครงร่างที่อธิบายไม่ได้ในที่สุดก็เผยให้เห็นรายละเอียดบางอย่าง นั่นคือดวงตาขนาดยักษ์ที่สร้างจากข้อมูลล้วนๆ โดยมีโลกที่แตกต่างกันนับไม่ถ้วนสะท้อนอยู่ในรูม่านตา ผู้สังเกตการณ์สเตรชทรุดลงคุกเข่าเลือดไหลซึมออกมาจากรูทั้ง7รู เขากำลังเรียกหาเผ่าพันธุ์ของตน ลอนาลอยขึ้นไปในอากาศเลือดที่ซึมซับแล้วก่อตัวเป็นเส้นเรืองแสงบนหน้าอกของเธอ เมื่อเส้นเหล่านั้นเสร็จสมบูรณ์ ทุกคนก็มองเห็นว่ามันคืออะไรนั่นคือแผนที่ย่อส่วนของระบบสุริยะ แอร์ต่วงโคจรของดาวเคราะห์ทั้งหมดแสดงให้เห็นโครงสร้างเกลียว DNA มันไม่ใช่เสียงเรียกเสียงของเธอที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เป็นเพียงเสียงเตือน พายุโลหะถล่มลงมาอย่างกระทันหันท่ามกลางแสงจ้าดวงตาแห่งข้อมูลถูกบังคับให้ปิดลง รอยแตกร้าวสีดำปรากฏบนท้องฟ้าราวกับม่านที่ขาดวิ่น ดูดเอาแสงสีแดงเลือดฝนสีดำที่เป็นกรดและปรากฏการณ์ผิดปกติอื่นๆเข้ามา เมื่อร่องรอยสุดท้ายของภาพประหลาดจางหายไป นิวยอร์กก็กลับคืนสู่ความสงบอันน่าขนลุก และแสงแดดก็ส่องลงบนหลังคาบ้านอีกครั้ง ราวกับว่าความสยองขวัญไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตา รอยสักของเวนดี้หายไปแขนขาใหม่ที่มีความแวววาวเป็นโลหะงอกออกมาจากแขนที่หักของนีน่า แหวนเวทมนต์ของสเตรชแตกกระจายหมด และรอยดอกโคลเวอร์ที่เหมือนกับแกนของเสวียนหมิงก็ปรากฏบนหน้าอกของรอน ลอน่าลงจอดอย่างช้าๆดวงตาของเธอกลับมาเป็นปกติแต่ทุกคนสังเกตเห็นว่าเงาของเธอลงจอดช้ากว่าตัวเธอครึ่งจังหวะ ชอนพยายามลุกขึ้นยืนแต่กล่องคริสตัลกลับว่างเปล่าเขาใช้กุญแจไปแล้ว ไม่ลอน่ามองไปทางตึกไครสเลอร์เขาเพิ่งเปิดใช้งานข้อตกลงสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ ไกลลิบท่ามกลางซากปรักหักพังของอาคาร มีตู้ฟักไข่หลายร้อยตู้กำลังเปิดออกโดยอัตโนมัติ ข้อความเดียวกันนี้สลักอยู่บนพื้นผิวของตู้ฟักไข่แต่ละตู้ ขอดอกไม้ แผนฉุกเฉิน บุตรแห่งรุ่งอรุณ ท่ามกลางซากปรักหักพังของนิวยอร์ก ความเงียบสงัดปกคลุมราวกับผ้าห่อศพหนาทึบ ซากอาคารไครสเลอร์ยังคงลุกไหม้ ควันดำลอยฟุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับการต่อสู้ดิ้นรนของสิ่งมีชีวิต ลอนายืนอยู่บนขอบหลังคาสายลมพัดปลิวไสวปลายผมของเธอยังคงเปล่งประกายแวววาวดุจโลหะ สเตรชจ้องมองมือของเขาอักษรรูนเวทมนต์บนข้อนิ้วของเขาหรี่ลง พลังของฉันถูกล็อก เขากระซิบ ไม่ใช่การดูดพลังแต่เป็นการกดขี่อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขีด รอนมองลงไปที่รอยดอกโคลเวอร์บนหน้าอก เมื่อปลายนิ้วสัมผัสมันเขาก็รู้สึกถึงเสียงฮัมเบาๆใต้ผิวหนังนี่ไม่ใช่ตราสินค้าเขาขมวดคิ้วแต่มันคืออุปกรณ์ฝังในร่างกายอะไรสักอย่าง นีน่าเกร็งแขนใหม่ของเธอโลหะและเนื้อหนังผสานกันอย่างแนบเนียน ข้อนิ้วของเธอขยับอย่างคล่องแคล่วราวกับหน้าขนลุก ระบบของฉันถูกรีเซ็ตแล้ว เธอกล่าวพลางเงยหน้าขึ้นมองกระแสข้อมูลพุ่งผ่านม่านตาลึกของเธอ แต่โครงสร้างโค้ดกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีของทอราส เวนดี้ยืนเงียบๆไม่มีรอยสักบนผิวหนังของเธออีกต่อไป มีเพียงรอยแผลเป็นเล็กๆปรากฏขึ้นที่ด้านในข้อมือราวกับถูกมีดผ่าตัดบาดอย่างแม่นยำ บทที่ 169 การจัดเก็บ เธอจ้องมองซากปรักหักพังที่อยู่ไกลออกไปและพูดขึ้นทันทีว่า คนที่อยู่ในตู้ฟักไข่ พวกเขาตื่นแล้ว ขีด ภายในซากปรักหักพังของตึกไครสเลอร์ เศษโลหะถูกประกอบเข้าด้วยกันโดยอัตโนมัติเพื่อสร้างบันไดวนที่นำไปสู่ใต้ดิน ฝาครอบกระจกของห้องฟักไข่นับร้อยห้องค่อยๆเปิดออกหมอกสีขาวไหลทะลักออกมาและร่างภายในก็ลุกขึ้นนั่งทีละคน พวกเขาสวมชุดยูนิฟอร์มสีเงินขาวเหมือนกัน โดยมีตราสัญลักษณ์สามแฉกปักอยู่ที่หน้าอก หมายเลข 257 ดูเด็กกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแผลเป็นและไม่มีแม้แต่การแสดงออกใดๆ ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายแสงสีทองจางๆท่ามกลางสถานที่ใต้ดินอันมืดสลัว เหมือนกับรูม่านตาของสัตว์เลือดเย็นบางชนิด ชอนแคสซิดี้บุตรแห่งรุ่งอรุณไอเลือดไหลซึมออกมาจากมุมปากการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของเอริก เขาเลียนแบบตัวเอง ปลายนิ้วของลอนาสั่นเล็กน้อยเธอเคยเห็นตู้ฟักไข่พวกนี้ในนิมิต แต่การได้เห็นมันด้วยตัวเองก็ยังทำให้รู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่าง พวกมันไม่ใช่โคลน เธอกระซิบ แต่มันคือการพัฒนา ในตู้ฟักไข่ที่ใกล้ทางออกที่สุด มีผู้หญิงร่างสูงคนหนึ่งยืนขึ้น ผมสีเงินของเธอมีสีอ่อนกว่าของลอน่า เกือบจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์และเส้นเลือดสีเขียวอ่อนก็ปรากฏให้เห็นจางๆใต้ผิวหนังของเธอ เมื่อเธอออกจากห้องโดยสารเศษโลหะบนพื้นก็เคลื่อนตัวออกไปโดยอัตโนมัติ ราวกับว่ากลัวการสัมผัสของเธอ ลอน่าเดนหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเหมือนเสียงสังเคราะห์ของเครื่องจักร กุญแจที่คุณพกติดตัวได้เสร็จสิ้นขั้นตอนการเปิดใช้งานแล้ว คุณเป็นใครลอน่าเกรงร่างกายสนามแม่เหล็กค่อยๆรวมตัวกันที่ปลายนิ้วของเธอ พวกเราคือผู้ดำเนินการตามข้อตกลงนี้ หญิงคนนั้นตอบ เมื่อผู้สังเกตการทำเครื่องหมายบนระนาบนี้ เหล่าบุตรแห่งรุ่งอรุณจะเปิดใช้งานการป้องกันขั้นสุดท้าย สเตรชก้าวไปข้างหน้า การป้องกัน คุณเกือบจะฉีกเมืองทั้งเมืองเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หญิงสาวหันมามองเขาในตาสีทองของเธอหรี่ลงเล็กน้อย การเสียสละเป็นสิ่งจำเป็นผู้สังเกตการถูกหลอกพวกเขาเอาแต่ข้อมูลที่ซ้ำซ้อนออกไป แหล่งยีนที่แท้จริงถูกถ่ายโอนมาเป็นเวลานานแล้ว ทันใดนั้นรอนก็ตระหนักได้ว่าแกนเซวียนหมิง นั่นไม่ใช่อาวุธเลยมันคืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล สายตาของหญิงสาวจับจ้องไปที่เครื่องหมายบนหน้าอกของเขา ถูกต้องเสวียนหมิงเป็นไบโอเมทัลที่เอริกและเฮลไฟคลับร่วมกันพัฒนาขึ้น ซึ่งสามารถเข้ารหัสยีนกลายพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สมการที่ทอราชและเรดสเกลกำลังต่อสู้กันนั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อ ดวงตากลของนีน่าจับจ้องอย่างรวดเร็ว แหล่งยีนที่แท้จริงอยู่ที่ไหน เหล่าบุตรแห่งรุ่งอรุณทั้งหมดเงยศีรษะขึ้นพร้อมๆกันและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ขีด เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วขณะที่แสงสีเขียวส่องทะลุเมฆโหนดกว่า700แห่งทั่วโลกได้ปล่อยสัญญาณออกมาพร้อมๆกันมันไม่ได้ถูกส่งออกไปภายนอกแต่ถูกส่งเข้ามาภายในใต้ดินลึก จากชั้นดินเยือกแข็งถาวรของไซบีเรียไปจนถึงทะเลทรายแอฟริกา จากหลุมใต้น้ำลึกไปจนถึงใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกา สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ถูกละเลยมานานหลายปีกำลังถูกเริ่มสร้างขึ้นทีละแห่ง พวกมันเหมือนเส้นเลือดที่หลับไหลอยู่แต่กลับถูกเติมพลังชีวิตขึ้นมาอย่างกระทันหันณใจกลางของแต่ละอาคารมีหยดของเหลวสีแดงเข้มห้อยลงมาหยดเดียวกับที่ชอนถืออยู่ เมื่อบุตรแห่งรุ่งอรุณตื่นขึ้นหยดเลือดเหล่านี้จะเริ่มเดือดและจัดเรียงใหม่เป็นลำดับพันธุกรรมใหม่ทั้งหมด พ่อไม่อยากปกป้องพวกมนุษย์กลายพันธุ์ลอน่ากระซิบพ่ออยากเปลี่ยนแปลงพวกเรา ชอนเช็ดเลือดที่มุมปากและเยาะเย้ยเอริกไม่เคยเป็นผู้ช่วยเหลือเขาเป็นเพียงนักเล่นหมากรุกที่หวาดระแวงเท่านั้น เขารู้ว่าเหล่าผู้สังเกตการจะมาเก็บเกี่ยวเขา เขาจึงแยกและจัดระเบียบยีนของมนุษย์และมนุษย์กลายพันธุ์ไว้ล่วงหน้า ตอนนี้ไม่มีใครบอกได้ว่าอันไหนคือข้อมูลดั้งเดิมและอันไหนคือการปรับปรุงของเขา บทที่ 170 คำสั่งเข้ารหัส เวนดี้ยกข้อมือขึ้นอย่างกระทันหัน และหลอดเลือดใต้แผลเป็นก็เรืองแสงเล็กน้อย พวกเรา ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้วยเหรอ หญิงสาวมองเธอ เจ้าคือตัวแปร เอริกไม่สามารถคาดเดาได้ว่าใครจะรอดชีวิต เขาจึงฝังเงื่อนไขกระตุ้นไว้ที่จุดสำคัญทั้งหมด ทั้งแกนเสวียนหมิงวิหารเวทมนต์อวัยวะเทียมเชิงกลและแม้แต่ ดวงตาของเธอกวาดมองไปยังสเตรชคลังเวทมนต์ของจอมเวทสูงสุด ใบหน้าของสเตรชเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาไปยุ่งกับหนังสือของคามาทัตเหรอ ไม่ หญิงสาวกล่าวอย่างใจเย็นเขาเพียงต้องการให้แน่ใจว่าคุณรู้วิธีใช้คาถา นั้น ขีด การนับถอยหลังยังคงดำเนินต่อไป เหล่าบุตรแห่งรุ่งอรุณเริ่มเรียงแถว การเคลื่อนไหวของพวกเขาแม่นยำเหมือนเครื่องจักร โดยเครื่องแบบสีขาวเงินของพวกเขาดูแวววาวเป็นพิเศษท่ามกลางซากปรักหักพัง ผู้หญิงคนนั้น พวกเขาเรียกเธอว่าพราย01 เดินมาหาลอนา พร้อมกับยื่นมือออกไป ระเบียบการยังไม่สมบูรณ์ผู้สังเกตการอาจถูกหลอกแต่ในที่สุดพวกเขาก็จะค้นพบความผิดปกติ เราต้องการคำอนุญาตจากคุณ ลอน่าไม่ขยับ อำนาจอะไร รูม่านตาของพราม01หดตัวลง เปิดใช้งานโปรโตคอล นิพพาน ลบลายเซ็นทางพันธุกรรมของระนาบนี้โดยสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าอย่างไร รอนถามอย่างเฉียบขาด ซึ่งหมายความว่าเสียงของพราม01ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มียีนกลายพันธุ์จะถูกรีเซ็ตเป็นมนุษย์พื้นฐาน ความเงียบกระแทกเหมือนค้อน จู่ๆแขนกลของนีน่าก็ส่งเสียงเตือนดังขึ้นอย่างกระทันหัน พวกมันโกหก เธอคว้าข้อมือของพราย01แล้วบังคับให้เชื่อมต่อกับสตรีมข้อมูล นี่ไม่ใช่โปรโตคอลการรีเซ็ตแต่มันคือกระบวนการกำจัด ภาพโฮโลแกรมฉายออกมาจากดวงตากลของเธอ พร้อมแสดงคำสั่งที่เข้ารหัส ล็อกลำดับยีนดำเนินการชำระล้างอย่างสมบูรณ์ สีหน้าของพราย01ขึ้นลงเป็นครั้งแรก คำสั่งผิดโปรโตคอลถูกแทรกแซง มันไม่ใช่การงัดแงะนะชอนหัวเราะออกมาทันทีเสียงหัวเราะแหบพร่าราวกับเสียงโลหะแตก มันคือแผนสำรองของเอริก เขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแม้แต่ลูกของเขาเอง สนามแม่เหล็กของลอน่าระเบิดและเศษโลหะก็หมุนวนรอบตัวเธอเหมือนพายุ พ่อของเธอต้องการอะไร ผิวหนังของพราม01เริ่มแอตกออกเผยให้เห็นเส้นทางแสงสีเขียวข้างใต้ เช่นเดียวกับแมกนัส เขาต้องการ เสียงของเธอหยุดลงอย่างกระทันหัน ลำแสงสีแดงเข้มแทงทะลุหน้าผากของเธออย่างแม่นยำเหมือนมีดผ่าตัด ที่ปลายซากปรักหักพังมีร่างหนึ่งสวมชุดคลุมสีดำขาดรุ่งริ่งเดินเข้ามาอย่างช้าๆพร้อมกับถือปืนพกแบบโบราณซึ่งยังคงมีควันพวยพุ่งออกมาจากปากกระบอกปืน เขาต้องการสงคราม ศาสตราจารย์เอ็กซ์ ชาวเซเวีย เงยหน้าขึ้นมองดวงตาที่ขุ่นมัว ริมฝีปากของเขามีรอยเย็นชาเป็นรูปโค้ง และฉันก็มาเพื่อจบมัน รถเข็นของชาวกลิ้งไปบนเศษโลหะ ทำให้เกิดเสียงดังเสียดสี ภายใต้เสื้อคลุมสีดำของเขาแสงเย็นยะเยือกของแขนขาเทียมของเขาเปล่งประกาย เขาเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิงกับศาสตราจารย์ผู้ใจดีในความทรงจำของฉัน ชาว เสียงของสเตรชเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ คุณยังมีชีวิตอยู่เหรอ ยังมีชีวิตอยู่เหรอ ชาวหัวเราะเบาๆทันใดนั้นตาซ้ายของเขาก็สว่างขึ้นด้วยแสงสีฟ้าจากกระแสข้อมูล มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่ามีชีวิตอยู่ว่าอย่างไร ร่างของไพร01ร่วงลงสู่พื้นแสงสีเขียวส่องออกมาจากบาดแผลคืบคลานเข้าหาชาวราวกับเถาวัลย์ที่มีชีวิต สนามแม่เหล็กของลอน่าก่อตัวเป็นกำแพงกั้นทันที ปิดกั้นเส้นทางแสงคุณค่าเธอ มันชาวแก้ไขแล้วพวกนี้เป็นแค่ภาชนะไบโอนิกที่เอริกสร้างขึ้น เขายกปืนขึ้นมาลำกล้องบิดเบี้ยวและเปลี่ยนรูปใหม่ เผยให้เห็นเครื่องสแกน DNA ข้างใน เหมือนกับของเล่นชิ้นนี้เลยมันฆ่าได้เฉพาะเป้าหมายที่กำหนดเท่านั้น รอยดอกโคลเวอร์บนหน้าอกของรอนจู่ๆก็ปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาคุณเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้วยหรือเปล่า